การปฏิบัตินะมันไม่ยากจริงๆพูดเรื่อยๆว่าไม่ยากไม่ยากจริงๆแต่ต้องรู้หลักของการปฏิบัติให้แม่น ถ้าไม่รู้หลักนะก็ทำแบบฟลุกๆถ้ามีบุญบารมีเก่ามาแล้วก็ทำไปถูกช่องมัน บุญบารมีไม่มีก็ทำเพี้ยนออกไปโอกาสเพี้ยนนะเยอะมากเลย ถ้าพลาดออกไปจากหลักที่พระพุทธเจ้าวางไว้ สมัยก่อนหลวงพ่อภาวนา ไม่รู้หลัก ครูบาอาจารย์สอนให้ทำอะไรก็ทำไปลูกเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนให้ท่านบอกเป็นช็อตๆไป จากนี้แล้วท่านก็บอกต่ออะไรอย่างนี้ ตอนเด็กๆเรียนกับท่านพ่อลี ท่านสอนทำอานาปานสติ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสอง ก็สอนให้เท่านี้ เราเด็กเราก็ไม่รู้จะทำไง ท่านสอนให้ทำก็ทำจริงๆทำทุกวันเลยไม่เลิกหรอก หายใจไปหายใจไปมันสว่างขึ้นมา มันเด็กมันไม่มีมารยา เด็กๆครูบาอาจารย์ให้ภาวนาไงนะไม่คิดมาก ถ้าเป็นผู้ใหญ่ต้องคิดมาก นี่ครูบาอาจารย์บอกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองทำไปด้วย ไม่ได้คาดหวังอะไร ลมหายใจค่อยสั้นๆกลายเป็นแสงขึ้นมา เป็นแสงสว่าง จากแสงสว่างคราวนี้ ไม่รู้จะไปยังไงต่อก็ไปเล่น ออกเที่ยวเล่นข้างนอก เที่ยวรู้เที่ยวเห็นเที่ยวเล่นอะไรเพลินๆเล่นไปนาน วันหนึ่งมันเฉลียวใจขึ้นมา ว่าไม่มีสาระแก่นสาร เราไปเที่ยวสวรรค์นะเราก็อยู่ในสวรรค์ไม่ได้ เห็นดอกไม้ของเทวดาสวยเก็บเอามาก็ไม่ได้ เห็นของกินเขาอร่อยก็เก็บมาไม่ได้ รู้สึก ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมา อันนี้ใจมันต้องเคยเจริญปัญญามาบ้างมันเกิดเฉลียวใจขึ้นมาว่านี่ไม่ใช่ทาง แต่ไม่รู้จะไปยังไงก็ทำอยู่อย่างนั้นนะแต่ว่าไม่ออกไปเที่ยว ใจมันได้ตัวรู้ขึ้นมา แต่ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรอีก ตัวรู้ ใจก็ รู้สึกคอยรู้สึกตลอด หายใจแล้วไม่ให้เคลิ้มหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกจนตัวรู้เนี่ยเด่น แต่ว่าบางทีตัวรู้ก็หายไปเข้าไปรวมกับอารมณ์ไปรวมกับแสงสว่างอะไรเงี้ย ก็แยกไม่ออกหรอกว่าสมาธิมันมีหลายแบบ ก็คิดทำไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งคงจะดีเอง จริงจิตมันพลิกไปพลิกมาระหว่างสมาธิสองแบบ สมาธิชนิดที่หนึ่งจิตรวมเข้ากับอารมณ์อันเดียว อันนั้นคือจิตมันไปทำสมถกรรมฐาน สมาธิชนิดหนึ่งจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตเป็นคนดู อันนี้เป็นสมาธิที่ใช้ทำวิปัสสนากรรมฐานแต่ตอนนั้นไม่รู้ ทำมันพลิกไปพลิกมาสองแบบทำไปอย่างนั้นนะ ส่วนอายุเยอะนะอายุ29ถึงไปเจอหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลสอนให้ดูจิตตัวเอง ฟังแล้วมันไม่ต่อกับของเก่าของเก่าทำอานาปานสติ ของใหม่หลวงปู่บอกให้ดูจิต คือภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์นะสูง ท่านเห็นว่าเราทำมาถึงจุดไหนแล้วต่อไปควรจะทำอะไรท่านไม่อธิบายหรอกท่านบอกเลยว่าให้ไปทำอย่างนี้ คนรุ่นเราเนี่ยจะทนไม่ได้จะต้องถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ทำอย่างอื่นไม่ได้เหรออะไร นี่หลวงปู่บอกให้ดูจิต เคยทำอานาปานสติมาดูจิตดูไม่เกี่ยวกันเลย ก็หัดดู จิตต้องอยู่ในกาย จิตไม่ได้ไปอยู่ ข้างนอก คิดอย่างนี้นะ ทีแรกหลวงปู่บอกให้ดูจิตนะ ก็คิดว่ารู้เรื่อง ออกจากวัดท่านนะขึ้นรถไฟมา รถไฟเคลื่อนจากสุรินทร์มาจะมาโคราชจะมาหาหลวงพ่อพุธ รถไฟเคลื่อนมาปุ๊บนึกขึ้นได้หลวงปู่ให้ดูจิตจิตอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จิตเป็นไงก็ไม่รู้ จะเอาอะไรไปดูไม่รู้ไม่รู้สักอย่างเลย ตกใจ ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะกลับมาหายใจใหม่กลับมาพุทโธใหม่มันเป็นเอง ทำอะไรไม่ถูกนี่ก็คือหลักของการปฏิบัติข้อหนึ่ง ถ้าดูจิตได้ก็ดูจิตไปดูจิตไม่ได้ดูกายดูจิตไม่ได้ดูกายไม่ได้ทำสมถะ การปฏิบัติมันมีแนวรุกแนวรับอยู่ หลวงพ่อก็มาหายใจพุทโธไปหายใจไป ให้จิตสงบ หายตกใจแล้ว เมื่อหลวงปู่ให้ดูจิตเราไม่รู้จะดูยังไง พอหายตกใจแล้วสติปัญญามันเกิดแต่นี่เป็นปัญญาจากการคิด ยังไม่ใช่วิปัสสนาปัญญา เป็นปัญญาจากการคิดว่าท่านให้ดูจิตจิตต้องอยู่ในร่างกายเนี่ย จิตต้องไม่อยู่ข้างนอก งั้นต่อไปนี้เราจะคอยวนเวียนดูอยู่ในกายนี้ไม่ให้เกินกายออกไป นี่ก็เป็นหลักการปฏิบัติอีกข้อหนึ่งนะ ข้อแรกก็คือทำอะไรไม่ได้ทำสมถะไว้ก่อน ดูกายไม่ได้ดูจิตไม่ได้ทำสมถะ ข้อสองก็คือ การปฏิบัติอย่าให้เกินกายออกไป วนเวียนดูอยู่ในกายในใจของเรานี่แหละ ตอนนั้นยังไม่รู้หลักที่พระพุทธเจ้าบอกหรอกไม่รู้คำว่าสมถะวิปัสสนาอะไร ทำดุยๆมาครูบาอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำเอา ขืนไปถามท่านนะเดี๋ยวท่านไม่สอนต่อนะครูบาอาจารย์แต่ก่อนไม่เหมือน รุ่นหลวงพ่อนะ ซักโน่นถามนี่ตอบไปเรื่อยๆไม่ตอบก็กลัวโกรธนะ เดี๋ยวจะเวรกรรม <laughs> ก็ต้องตอบให้ นี่พอรู้ว่าเราไม่เกินกายออกไปนะก็ดู แล้วจิตอยู่ที่ไหนคิดงี้ จิตอยู่ที่ผมเหรอ เนี่ยจิตอยู่ในร่างกายเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกาย จิตอยู่ที่ผมหรือเปล่านะกำหนดจิตเข้าไปที่ผมไปดูเที่ยวหานะจับ ผมยาวมาก่อนยาวเหมือนพวกเราจับ เห็นมีจิตตรงไหนเลย อยู่ที่ขนเนอะจับมีขนคิ้วด้วยจับไม่เห็นมีจิตเลย อยู่ที่เล็บที่ฟันที่หนังที่เนื้อที่เอ็นที่กระดูกเลยไล่หาทีละส่วนนะ จากหัวถึงเท้าจากเท้าถึงหัวไล่ขึ้นไล่ลงหาจิตไม่เจอ จิตอยู่ในกายแต่จิตไม่ได้อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย มันอยู่ตรงไหน หรือว่าจิตอยู่กับความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ ก็ดูลงไป นั่ง ไปนั่งสมาธิจิตสบายมีความสุข ดูลงไปในความรู้สึกสุข ความรู้สึกสุขดับไปไม่เห็นมีจิตโผล่ออกมาเลย หรือว่าจิตอยู่กับความทุกข์ นั่งนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกนั่งนานให้มันปวด ปวดมากๆเลยแล้วดูลงไปที่ความปวด ดูไปอยู่งั้นนั่งไปจนมันหายปวดเลย หายปวดไปแล้วไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาเลย จิตอยู่ในกายแต่ไม่ได้อยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย ในกายนี้มีเวทนาด้วยจิตก็ไม่ได้อยู่กับเวทนา ในจิตใจ ก็มีความสุขความทุกข์ด้วยก็ไม่ได้อยู่ในความสุขความทุกข์นั้น หรือจิตอยู่ในความคิด คิดอย่างนี้ เราจงใจคิดเลย สวดบทสวดมนต์นะพุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห้วงมหันนบ สวดบทมนต์สวดมนต์นะก็เห็นความคิดเนี่ยเลื้อยขึ้นมา ไหลวืบขึ้นมาจากความว่างๆตอนที่สติระลึกรู้ความคิดที่ผุดขึ้นความคิดขาดสะบั้นลงไป ตัวรู้ก็โผล่ขึ้นมา ตรงที่เรารู้ทันจิตที่คิด จิตรู้ก็เกิด บอกเอ๊ะตัวนี้ เมื่อก่อนนั่งสมาธิมันก็ไอ้ตัวนี้แหละมันมาชนกันตรงนี้ละ ตอนนั่งสมาธิมาแต่เด็กนะ22 ปีที่นั่งสมาธิก็ได้ตัวรู้มา หลวงปู่บอกให้ดูจิตนะพอมาหัดแยกขันธ์ไปเรื่อยแยกแยกแยกเข้ามาที่ตัวรู้ตัวจิตนี่เอง อ้าวมันตัวเดิมเนี่ยมันตัวเดียวกันก็เลยรู้นะตัวรู้เนี่ยมาได้สองวิธี มาด้วยการทำสมาธิ ลึกๆเลยก็ได้ มาด้วยการมีสติรู้ทันจิตที่หลงไปคิดก็ได้ ได้ตัวรู้เหมือนกัน แต่ตัวรู้ที่เกิดจากการนั่งสมาธิจะทรงนานอยู่หลายวัน ตัวรู้ที่เกิดจากการมีสติไประลึกรู้จิตที่หลงไปคิด ตัวรู้นี้อยู่เป็นขณะขณะ ถ้าเราทำตัวรู้ได้แบบใดได้ก็ใช้ได้ทั้งคู่ ถ้าตัวรู้จากการทำสมาธิมาเนี่ย ตัวรู้อยู่นานจะเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมเนี่ยทำงานอยู่ได้นาน แต่ถ้าตัวรู้เราทำสมาธิไม่ได้ เรารู้ทันจิตที่หลงไปคิดได้ตัวรู้ขึ้นมาตัวรู้จะอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็จะเป็นตัวหลงอีก นะเดี๋ยวเป็นตัวรู้เดี๋ยวเป็นตัวหลงเดี๋ยวเป็นตัวรู้เดี๋ยวเป็นตัวหลงอันนี้ก็ไปเดินปัญญาได้ เดินปัญญาได้เวลามันรู้ขึ้นมาเนี่ย บางทีก็เห็นกายจะรู้สึกทันทีว่ากายไม่ใช่เรา พอตัวรู้เกิดขึ้นสติระลึกรู้เวทนาก็จะเห็นว่าความสุขความทุกข์ไม่ใช่ตัวเรา ตัวรู้เกิดขึ้นสติไประลึกรู้สังขารเช่นความโลภความโกรธความหลงสังขารคือความปรุงแต่งของจิต เช่นความโกรธความโลภความหลงอะไรเกิดขึ้นจิตเป็นตัวรู้มันจะเห็นเลย ความโลภความโกรธความหลงไม่ใช่จิตหรอก ไม่ใช่คนด้วยไม่ใช่สัตว์ด้วยไม่ใช่ตัวเราด้วย แล้วตัวรู้เองก็เกิดดับ เดี๋ยวก็เป็นตัวรู้เดี๋ยวก็เป็นตัวคิดเดี๋ยวก็เป็นตัวรู้เดี๋ยวก็เป็นตัวคิด อันนี้ถ้าจะเดินปัญญานะ ตัวรู้ชั่วขณะเนี่ยวิเศษกว่าไอ้ตัวรู้ยาวๆซะอีก ตัวรู้ยาวๆเนี่ยเอาไว้เดินปัญญาในฌาน หรือในอุปจารสมาธิ ออกจากฌานออกจากอุปจาระแล้วทรงอยู่ได้อันนี้เดินปัญญา เห็นทุกอย่างเกิดดับหมดเลยยกเว้นตัวรู้ งั้นต้องมาจัดการตัวรู้ทีหลัง แต่ถ้าเราใช้วิธีเรารู้ทันจิตที่หลงไปคิดจะได้ตัวรู้ขึ้นมา ตัวรู้นี้อายุสั้น มันจะเห็นตัวรู้เกิดดับ เนี่ยได้เปรียบตรงนี้นะเพราะงั้นไม่ใช่ขณิกสมาธิสู้อัปปนาสมาธิไม่ได้นะ ดีไม่ดีบรรลุพระอรหันต์ก่อนอีก พวกที่ทำสมาธิมา มักจะคิดว่าจิตเที่ยง ตัวรู้เที่ยงนี่เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามิจฉาทิฏฐิ จริงๆจิตนั้นเกิดดับตลอดเวลา งั้นถ้าเรารู้ทันจิตที่หลงไปคิดจิตรู้ก็เกิด จิตรู้อยู่ชั่วคราวก็จิตหลงไปคิดใหม่จิตรู้ก็ดับเมื่อเห็นจิตรู้เกิดดับได้อีก ก็เห็นว่าจิตก็ไม่ใช่ตัวเรา งั้นก็เห็นว่ากายก็ไม่ใช่ตัวเรา เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ก็ไม่ใช่เราสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วเช่นความโกรธความโลภความหลงอะไรไม่ใช่ตัวเรา ตัวจิต ก็เกิดดับเดี๋ยวก็เป็นจิตรู้เดี๋ยวก็เป็นจิตคิดนะ ก็เกิดดับไปไม่ใช่ตัวเราเหมือนกันนะ ถ้าดูอย่างนี้ได้นะ นี่แหละคือการเจริญปัญญา การเจริญปัญญานั้นต้องดูของจริงไม่ใช่คิดเอา บางคนไม่เข้าใจนะอย่างถ้าแต่ก่อนหลวงพ่อไม่เข้าใจ หลวงพ่อภาวนา เนี่ยพอหลวงปู่บอกให้ดูจิตตัวเองนะดูไปวันแรกนะขันธ์แยกออกไปหมดละ กายอยู่ส่วนกายเวทนาอยู่ส่วนเวทนา สัญญาอยู่ส่วนสัญญาสังขารคือ ตัวความปรุงดีชั่วอะไรเนี่ยอยู่ต่างหากจิตอยู่ต่างหากแยกกันออก เสร็จแล้วดูผิดอีกแล้วนะเข้าไปแทรกแซงจิต พอได้ตัวรู้ออกมานี่แหละตัวจิตละหลวงปู่ให้ดูจิตก็เลยรักษาตัวรู้ เฝ้าประคองเฝ้ารักษาตัวรู้อยู่ เวลาที่ตัวรู้ไหลเข้าไปรวมเข้ากับอารมณ์ กลายเป็นจิตไหลไปรวมกับอารมณ์นะไม่ยอมหาทางแก้ไขให้มันหลุดออกมาเป็นตัวรู้อยู่ตัวรู้เนี่ยเด่นอยู่อย่างนี้เลยรักษาอย่างตลอดเวลาเลย หวงแหนตัวรู้มาก ฝึกอย่างนี้3 เดือนตัวรู้เนี่ยเด่นดวงแล้ว ก็ไปหาหลวงปู่ดูล หลวงปู่ผมดูจิตได้แล้ว จิตมันนะโอ้ยมันทำอะไรได้ต่างๆนานานะแต่เรารู้ทันหมดเลยเนี่ยตอนนี้เราทรงอยู่ได้อย่างนี้ ท่านบอกว่าไปดูใหม่ยังไม่ได้ดูจิตเลยนั่นไปแทรกแซงอาการของจิต งั้นการที่เราแค่เราประคองจิตเรารักษาจิตนะ นั่นก็หลงอาการของจิตแล้ว ยังไม่ได้ดูจิตถ้าดูจิตจะต้องเห็นไตรลักษณ์ของจิต ถ้าไปดูจิตแล้วไปรักษาจิตให้นิ่งให้ว่างอยู่ไม่ใช่การดูจิตที่แท้จริง เป็นการดูจิตในขั้นการทำสมถะ แต่หลวงปู่ไม่อธิบาย ครูบาอาจารย์แต่ก่อนไม่อธิบายพูดสั้นๆว่า ไปหลงอาการของจิตยังไม่ได้ดูจิตหลงอาการของจิตเนี่ยไม่ได้หลงไปข้างนอกเลยนะ เพราะหลวงพ่อไม่เล่นออกข้างนอกมานานตั้งแต่เด็กๆแค่หลงรักษาจิตท่านก็ว่าหลงอาการของจิตแล้ว เอาใหม่กลับมาหลวงปู่ว่า ให้ดู นึกว่าดูมันเป็นยังไงวะดูไม่ใช่คิดดูไม่ใช่เพ่ง ดูก็คือจิตมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น ก็ดูจิตมันทำงานไปก็เห็นเลย เดี๋ยวจิตก็ดีเดี๋ยวจิตก็ร้ายเดี๋ยวจิตก็สุขเดี๋ยวจิตก็ทุกข์เดี๋ยวจิตก็รู้เดี๋ยวจิตก็หลง นี่คือการเดินปัญญาเห็นจิตเกิดดับ ดูอยู่4 เดือนไปส่งการบ้าน ครั้งที่2กราบท่านเป็นครั้งที่3ส่งการบ้านครั้งที่2หลวงปู่บอกทำถูกละรับรองให้เลย ว่าทำถูกละช่วยตัวเองได้ละ